สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Dragons นะครับผม วันนี้มีกิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามาให้เราทำกันนะครับผม ซึ่งเป็นกิจกรรมได้ฮีโร่นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเอเลนานะครับผมธิดาแห่งรุ่งอรุณนะครับ skill ก็น่าจะดีครับก็ก็ดีครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะจัดอยู่ใน tier อะไรนะ แต่ก็เห็นคนที่ทำทำไว้อยู่นะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่าคนในกิลด์ผมก็ทำอีเวนต์นี้เหมือนกัน อย่างว่าแหละตัวฟรีนะเราก็เอามาก่อนนะครับผมดีไม่ดียังไงเราก็มีไว้ก่อน เราจะได้มาเพิ่ม ซี พี อาร์ พลังเราได้นะครับอ่าวิธีที่เราจะได้รับนะครับ วิธีที่เราใช้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กองทัพของเอเลนาแห่งด้านมืดได้ออกเดินทางจากกาลาเวลเพื่อขจัดทั่วผืนแผ่นดินนะครับให้สิ้นซาก การต่อสู้ระหว่างแสงสว่างและความมืดได้ถือกำเนิด เอาชนะดักดักกิงดักกิ้งดักกิงนะตามรอยกองทัพของเธอใกล้เมืองของคุณและระดมพลกับสมาชิกพันธมิตรเพื่อแก้ไขวิกฤตของเอเลนาความหาญกล้าของคุณจะได้รับการตอบแทนอย่างสาสม ก็คือว่าให้เราไปเอาชนะดากิงนะครับดากิงนะครับผม ซึ่งดากิงเราจะไปหายังไง ก็คือนี่ฮะเรากดที่ปุ่มไปเลยนะครับผม ปุ่มไปนะครับนี่ฮะหน่วยลาดตระเวนดากิงนะครับผม หัวหน้ากิวผมบอกมาอ่ากิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวแปลให้ดูนะครับ เหตุการณ์วิกฤตของเอเลนานะครับผม อันนี้คือที่เขาเขียนมาให้เรานะว่าทำยังไงนะครับ เหตุการณ์วิกฤตของเอเลนาในระหว่างกิจกรรมนี้คุณต้องเอาชนะดาร์กลิงครับ ดาร์กดาร์กลิงนะครับผม คุณจะได้รับหน้ากากพิธีการดาร์กลิงหรืออ่ามันมีอยู่สองตัวนะดาร์กลิงหรือสัตว์ประหลาดแห่งความมืดนะครับสองตัวนี้นะ เราจะได้ของนะครับผม แต่แนะนำว่าเอาวันนี้ดีกว่า เราได้ อี พี ด้วยนะครับ คุณจะได้รับหน้ากากพิธีการนะครับ ที่ให้ของดีมากมายนะครับ คุณยังมีโอกาสได้รับละครอ่าหุ่นเชิดนะครับ ก็คือหุ่นเชิดที่เราจะต้องใช้ในการอัญเชิญทหารนะครับแห่งความมืดนะ ตัวละครหุ่นเชิดแต่อัญเชิญและกองทัพของเอเลนาจะปรากฏขึ้นใกล้เมืองของคุณนะครับ พอเรากดปุ๊บหุ่นที่เราได้มานะครับจากการเปิดหน้ากากนะ มันก็จะมีทหารปรากฏในเมืองนะครับผมใกล้ๆเมืองเราเลย แล้วก็พลังที่เขาแนะนำก็คือ สี่หมื่น ขึ้นไปนะครับผมเอาชนะนะครับ กองทัพของเอเลนาพ่ายแพ้คุณจะได้รับรางวัลเพิ่มเติม สิ่งเหล่านี้อาจจะรวมถึงโทเค็นเอเลนานะครับผมเพื่อเพิ่มระดับทักษะของเอเลนาครับก็คล้ายๆแบบหินนะ หินที่อัพ skill นะครับผมทำยังไงดีในช่วงวิกฤตของเอเลนานะครับ ใช้เฉพาะ ซี พี นะครับ ก็คือ ซี พี ที่เรามีนะครับ ซี พี ซี พี คือตัวนี้นะ นี่นะ อันนี้เลย ซี พี นะครับ เราต้องใช้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะหาหน้ากากนะครับ ใช้ ซี พี นะครับ ในการลาดตระเวนและสัตว์มืดนะครับ เราต้องการเพิ่มหุ่นที่ถูกทอดทิ้งนะครับ ของทุกคนให้มากที่สุด ก็คือหัวหน้ากิลด์ผมเนี่ยต้องการหุ่นเชิดมากที่สุดนะครับ ก็คือเราต้องช่วยกันหาในกิลด์นะครับเมื่อกิจกรรมสิ้นสุดลงของปาร์ตี้เอเลนาและอธิษฐานให้เทพเจ้าแห่งเกม วางโทเค็นฟรีให้เราเหมือนจะมีโทเค็นอะไรพวกนี้แหละให้เรานะครับ ก็จะประมาณนี้ที่เขาบอกที่เขาพิมพ์มานะ หลังกิจกรรมสิ้นสุดนะครับ จะมีปาร์ตี้อะไรพวกเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแข่งขันยังไงเนาะมันมีกฎบอกอยู่นะครับแล้วนั่นนะหลังจากชนะกองทัพนั้นเป็นจำนวนครั้งที่กำหนดคุณจะได้รับบันทึกของเอเลนาอืม นี่ก็จะมีของพวกนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปตีให้ดูก่อนนะ ตอนนี้ หน้ากากผมยังรับไม่ได้นะ เดี๋ยวผมต้องไปล่าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองให้สอง สองตัวเลย เอามืดก่อนว่ามันได้จริงไหม ตีครั้งแรกของ วันก็จะได้ของรางวัลพิเศษนะครับ
My bow is drawn.
นี่พวกเนี้ย กุญแจอะไรพวกนี้ครับ ได้กุญแจมานะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูจดหมายกันนะครับว่าได้ไหม โอเคได้นะครับ อันนี้ได้นะ อันนี้เรารับไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่า หน่วยลาดตระเวนนะครับ นี่ โอเค ทีนี้เราก็ลุยครับ ส่งธนูไป
The wind guides my arrows.
หัวหน้าเผ่าเรานะครับผม กิจกรรมดีๆแบบนี้ผมคิดว่าเราควรทำเก็บไว้นะครับ ตัวละครอาจจะดีก็ได้ เพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมากนะครับ มีไว้ดีกว่านะครับผม เชื่อผม อย่างน้อยพลังเราก็จะได้แบบขึ้นไปครับ นี่ผมก็เติมไปประมาณ เจ็ดสิบ เติมเอาหินมาอัพ ผมไม่น่ารีบอัพดาวเลย ลอง skill สักหนึ่ง skill อื้อหื อ
Just as it should be.
แตก ซี พี เราหมดยัง หมดแล้ว อืม ทีนี้เราก็มารับของนะครับ นี่เลย ได้หน้ากากแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าเราจะได้ของอะไรหรือเปล่านะครับ ผมมีอยู่ห้านะ โอ้โห ไม่ได้หุ่นเชิดเลยฮะ หุ่นเชิดไม่ออก อุ๊ย มาแล้ว นี่ไง ทุกคน เนี่ยที่เราต้องหานะครับ หุ่นกระบอกที่ถูกทอดทิ้งนะครับ นี่เลย เราจะต้องสุ่มหานะครับ อื้อหือ สุ่มปุ๊บ เดี๋ยวผมไอ้นี่ให้เลย อ่า กดใช้ให้เลยนะครับ กดใช้ปุ๊บ นี่กองทัพจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เวลหนึ่ง สามหมื่นหน่วย นี่ของรางวัล โอ้โห ได้หิน ถ้าเราตีสิบครั้งนะครับ เราก็จะได้ตัวละครเอเลน่านะครับผม และได้ อี พี ประมาณ สามพัน เนาะ ของรางวัลเยอะอยู่นะ มีเวลาอยู่ ห้า ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่เรากดนะ ระดมพล ไม่รู้ตอนนี้มีคนอยู่หรือเปล่านะครับ ลองระดมไป ห้า นาทีได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวผมลองระดมไปก่อนนะครับ แต่ผมอยู่กิลด์นี้ดีมากเลย เวลามีกิจกรรมอะไรมา หัวกิลด์เขาจะพิมพ์บอกไปเลยนะครับผม ว่ากิจกรรมนี้ทำยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ เขาน่าจะเคยเล่น เขาน่าจะเล่นมาจากเซิร์ฟก่อนๆนะครับ แล้วค่อยมาเซิร์ฟนี้เนาะ และเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีใครเข้ามาอันนี้เราไหม ถ้าสมมติระดมแล้วคนยังเข้ามาไม่หมด ก็เราก็จะรอรอบต่อไปดีกว่า หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ รอพันธมิตรครับ ทหารสองแสนเหรอ เฮ้ย มีคนมาช่วยเราแล้ว นี่เลย เดี๋ยวระหว่างนี้ขอไปสำรวจก่อนนะครับ อันนี้ก็จำเป็นนะทุกคน
Swift as the wind.
พยายามสำรวจไว้นะครับผม ตัน
No trouble at all. No trouble at all.
เร็วๆเร็วๆเพื่อน เราจะโดนกระทืบ อันนี้คือผมก็พิมพ์ภาษาไทยคุยกับเขาไปเลยนะ <laughs> แล้วเขาก็เขาก็แปลเหมือนกัน แล้วเขาก็พิมพ์ตอบกลับมา ตอนนี้ผมมีฮีโร่อยู่สิบห้าตัว อ่าทำไมเหลือคนเดียว อ๋อ จะมาอยู่ในนี้หรือเปล่า มาเข้ามาเข้ามา ไวไปเปล่าวะ เหลือหนึ่งนาทีครึ่ง เราจะสู้ไหวไหม อ้าว แล้วเพื่อนอีกคนอยู่ไหนวะเนี่ย สี่สิบวิ <laughs> ทุกคนคิดว่าผมจะรอดไหม
Oh, a butterfly.
ระดมพันธมิตร ห้าสิบวิถึงเหรอ แต่สิบวิมันจะครบแล้วดิ อ๋อ หรือว่ามันระดมได้เรื่อยๆ หรือเปล่า อ่า โอ้ คน ไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่มั้ง มาดิครับ มาดิครับ ชนะแล้ว อ้าว ทำไม <laughs> เดี๋ยว ทำไมคนอื่นได้ของรางวัลแล้วผมไม่ได้หินวะ ทำไมผมไม่ได้หินวะทุกคน <laughs> ลำเอียงชัดๆ อ๋อ ก็คือแบบ เข้าใจละ สมมติเพื่อนกดระดมพลใช่ไหม เราก็ไปช่วยครับ แล้วเราก็จะได้หินด้วย เนี่ย เราก็มันก็จะสุ่มนะว่าใครจะได้หินอะไรพวกนี้นะ ไม่ใช่ได้แค่ทีละเม็ดนะ อาจจะสามเม็ด สองเม็ด ประมาณนี้นะทุกคน มันสุ่มนะครับ เฮ้ย ถือว่าดีนะกิจกรรมเนี้ย ก็คือต้องช่วยกันนะครับ พยายามหาให้ได้มากที่สุดนะ ซี พี พวกเนี้ย พยายามเอามาใช้แบบนี้ให้ให้ได้เยอะที่สุดเลย ผมติดลบเลย เออ เจ๋งว่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ยังไงก็ลองทำดูนะครับ มีเวลาแค่ สี่ วัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม ซี พี ก็ถ้ามันเด้งขึ้นมาก็ไปฟาร์มครับ ฟาร์ม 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 แล้วก็กดใช้นะครับ พยายามหากิลคนเยอะๆนะครับผม หรือไม่ก็หากิลแบบที่คุยง่ายอะไรประมาณนี้ช่วยเหลือกันนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับ